แต่นี้เพื่อนบอกว่า ไม่เอาเพราะว่ายังรู้สึกยึดติด อยู่กับสิ่ง
อืม
ที่คือเขาอยากจะฟังพระอาจารย์เยอะแยะมากเลยค่ะที่มาบรรยายธรรมนะคะ
อืม
เขาบอกฟังรูปนี้เอาเราก็ คล้ายว่าดึงเอาสิ่งที่ท่านพูดในสิ่งที่ดีอันนี้มารวมแล้วเราก็ประมวลแล้วก็คิด
ก็เขาลืมพระเจ้าตัวเขาเองอะ
ตอนนี้
มันเรื่องมันแค่นั้นแหละ ศรัทธาในพระเจ้าในตัวเขายังน้อยอยู่ ดังนั้น การที่พูดถึง คำพระเจ้า กับผู้ที่ยังไม่มีศรัทธาในตถาคต พระเจ้าบอกคำเราจะเป็นถ้อยคำชั่ว เพราะเขาหาศรัทธาสัมปทาในตนไม่มี เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้มีศรัทธาต่อพระเจ้าถ้าคนมีศรัทธาต่อพระเจ้าจริง คนคนนั้นจะมีกำลังอยากมาฟังคำของตถาคตอันบัณฑิตแสดงอยู่ อุคคาบดี เป็นบุคคลผู้มีธรรมะอันน่าอัศจรรย์8อย่างไม่เคยมี ที่พระเจ้าทรงรับรอง หนึ่งใน8นั้นก็คือ แม้ครั้งแรกที่ได้มองเห็นพระผู้มีพระภาค ข้าพระองค์มีความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระผู้มีพระภาคเป็นอย่างยิ่ง คนบางคนสดับพุทธวจนะปุ๊บเนี่ย เก็ตเลยเข้าใจ เห็นคนพูดอยากมา ซึ่งมันเป็นหนึ่งในกำลังของความเป็นอริยะ โสตาปัตติผล คนมีกำลังของโสตาปัตติผลหรือมีกำลังของความเป็นเสขะ จะอยากมาฟังคำของตถาคตอันบัณฑิตแสดงอยู่ และมีพละคือกำลังอย่างที่สอง นะคือมีกำลังที่จะรู้พร้อมเฉพาะซึ่งอัตถะรู้พร้อมเฉพาะซึ่งธรรม จะได้ความปราโมทย์อันเกิดแต่ธรรม เมื่อเขายังแยกแยะข้อมูลไม่ออกว่าสาวกภาสิทธิ์เป็นยังไงตถาคตภาสิตาเป็นยังไง เขาไม่มีองค์ความรู้ตรงนี้ ไม่มีเพราะเขาไม่ได้เสพคบคำตถาคต ว่าตถาคตบอกว่าสุตตันตะเราใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่ จะเป็นคำร้อยกรองประเภทกาบกลอนเมฆสอนสลัดสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนว เป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟัง ไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน เพราะเขาไม่เคยเสพคบคำตถาคตว่าตถาคตบอกว่าให้ฟังแต่คำตถาคตนะ อย่าฟังคำที่สาวกผลิตขึ้นนะอย่างนี้สาวกาสาวโกแปลว่าผู้ฟังไม่ใช่ผู้บัญญัติ นี่คือความที่เขาเป็นอสุตวาปุถุชเนนะ ปุถุชนผู้มิเคยสดับในคำตถาคต เขาจะแยกแยะไม่เป็น แต่ถ้าเขาเป็นสุตวาอริยสาวโกหรือเป็นภควโตปนสาวโก เป็นสาวกของพระผู้มีพระภาค เขาก็จะมาฟังสตาร์ทจากคำของตถาคตก่อนเป็นอันดับแรก เขาจะเชื่อตถาคต อย่างน้อยถ้าเขาสงสัยนี่คำตถาคตจริงหรือเปล่า หน้าที่คุณคือคุณต้องเสพครบคุณต้องอ่านสิไม่ใช่คุณไปนั่งคิดเอาจินตนาการเอานี่ไม่ใช่หรอกนั่นไม่ใช่นั้นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ เมื่อคุณไม่เคยอ่าน original เลยเนี่ยตัวดั้งเดิมแท้เนี่ยคุณจะรู้ได้ไงว่าอาจารย์คนนี้พูดอาจารย์คนนี้พูดคือใช่หรือไม่ใช่ตรงหรือไม่ตรง คุณก็วิ่งอ้อมอยู่นั่นนะ จะเหมือนกับสาติเกวัตบุตร อยากได้คำตอบในคำถาม ว่ามหาภูตธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมไม่อาจหยั่งลงที่ใดไม่มีในที่ใด เหาะไปถามเทวดาเหาะไปถามใครต่อใครทั่วโลกธาตุถึงพรหมโลก ถึงมหาพรหมมหาพรหมก็ตอบไม่ได้บอกเป็นความผิดของท่านเองภิกขุ ที่อยู่กับพระเจ้าแล้วท่านไม่ถาม ให้เขาวิ่งไปฟังเถอะสาวกกี่องค์ก็ตาม ไม่ได้คำตอบ ต้องมาจบที่พระพุทธเจ้า นะการทำสมาธิก็จะไม่ตรง ปัญญาก็จะไม่ตรง นะ ดังนั้นสิ่งที่เขาได้มามันจะไม่ใช่เนื้อแท้ นั่นน่ะเป็นเพราะอันเดียวคือศรัทธาในศาสดาของตัวเขาเนี่ย มันยังอ่อน นะยังมีอินทรีย์ที่อ่อน
โยมถามเขาเขาบอกว่า ไม่เข้าใจหรอก ที่สอนน่ะสงสัยสอนพระภิกษุเพราะภิกษุทั้งหลายอะไรเงี้ยเคยเอาหนังสือพุทธวจนะไปให้นะคะแล้วก็บอกยากเหมือนเรียนระดับมหาวิทยาลัยเขายังอนุบาลอยู่อ่ะ ยังเริ่มต้นขึ้นมาอย่างเงี้ยเขาอยากจะให้มีตัวอย่างมีอะไรเงี้ย
นั่นแหละ คือการดูถูกคำศาสดาตัวเอง
เล่าอะไร
ศาสดาเป็นผู้ที่อธิบาย ข้อธรรมเก่งที่สุด ไม่มีใครเก่งกว่าพระเจ้า ข้อธรรมศาสดามีทั้งง่ายทั้งยากลุ่มลึกไปตามลำดับ การที่สอนกับภิกขุทั้งหลายไม่ใช่ว่าเฉพาะภิกขุ การจะฝากข้อธรรมต้องฝากกับภิกขุ เพราะภิกขุจะเป็นคนที่ดำรงข้อธรรมไว้ แม้จะเป็นข้อธรรมที่เป็นการสอนกับฆราวาสก็ต้องฝากภิกขุ จะฝากกับฆราวาส ฆราวาสจะดำรงสืบต่อเหรอ ใช่ไหม บางคนก็เป็นปัญญาแบบถั่วงาลุกจากอาสนะถั่วงาก็ล่วงกล่าว พระเจ้าบอกลืมหมดเพราะกิจการงานฆราวาสมาก พระเจ้าจะฝากธรรมะทั้งหมดจะฝากกับภิกขุซึ่งเป็นผืนนาดี อัคคะเขตตังเป็นผืนนาเลิศ จะเป็นธรรมะของฆราวาสหรืออะไรก็ตามจะฝากไว้กับภิกขุผู้ยังลงมั่นในตถาคต นั่นแหละเขาจะเป็นทายาทแห่งธรรมะไม่ใช่มาฝากกับฆราวาส ฆราวาสทั้งหลายจำไว้นะธรรมะนี้เป็นอย่างนี้นี่แล้วธรรมะมันจะอยู่ได้กี่เจเนเรชันกี่ชั่วคน มันแป๊บเดียวก็หมดแล้ว ไม่ฉลาดไงเพราะไม่เคยเสพคบศรัทธาในพระเจ้าไม่พอคิดเองหมดสิ่งที่คิดเนี่ยใช่ไหมธรรมะพระเจ้าสูงเกินไกลเกินยากนี่ดิสเครดิตศาสดาตัวเองทั้งสิ้น เราต้องไม่ดิสเครดิตศาสดาของเรา ใครก็ตามได้ยินได้ฟังธรรมะศาสดาของเรา คุณนั่นคือกำลังได้สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต ในตลอดสังสารวัฏที่คุณเคยเกิดมา เพราะพระเจ้าบอกเลยว่าสัตว์ท่องเที่ยวมาตลอดสังสารวัฏเนี่ย จะได้ยินได้ฟังคำตถาคตนั้นเกิดขึ้นได้ยากมาก มีประมาณแค่เศษดินปลายเล็บ เทียบกับดินในมหาปฐพีทั้งโลก มันก็คือจริงอะโยม ไม่งั้นเขาก็คงอยากมาฟังคำของตถาคต ใช่ไหม นั้นกำลัง ของบุคคลผู้อยากมาฟังคำพระเจ้าเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นได้ง่าย นั่นคือเหตุปัจจัยคุณสร้างมากับพระเจ้าหรือเปล่า คุณไม่ได้สร้างกับพระพุทธเจ้าหรือสร้างมาน้อยอย่างเนี้ย แม้แต่ปุกุสาติ เป็นปุถุชนธรรมดา ไม่รู้จักพระเจ้าอยู่กับพระเจ้าต่อหน้ายังไม่รู้จัก พระเจ้าก็เทศให้ฟังก็ยังนึกว่าคนอื่นเทศให้ฟัง แต่พอเทศให้ฟังไปนานๆสักพักรู้เลยคนนี้พระเจ้าแน่นอน เขาอ่านไปเขาก็ต้องรู้ว่านี้พระพุทธเจ้าพูด เพราะไม่มีการพูดเกี่ยวกับคนอื่น นะ <coughs> เมื่อพระเจ้าพูดเนี่ยหลักการเขาไม่ทราบไง ตัวอย่าง แต่งใหม่ก็ไม่ได้ อันนี้เนี่ยคือผลเสียของสาวกภาษิตที่ถูกปลูกฝังมา นานพอสมควร ทำให้ ทิฏฐิ ของพวกเราเนี่ยเบี่ยงเบนไปออกจากพระพุทธเจ้า พระเจ้าจึงบอกเนี่ยเพราะการไปสนใจสาวกภาสิตา หรือที่ฝรั่งเขาแปลว่า ไปฟัง the follower คือผู้เดินตาม ไปฟังเขาเขาเป็นผู้เดินตามก็ไม่ใช่ศาสดา นะสาวกภาสิตเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรา แนวคิดเราผิดเนี่ยเพราะเราไม่เคยฟังของผู้เจ้าเนี่ย เราก็จะเอาหูไปฟังคนอื่น แต่เราจะไม่ฟังผู้เจ้าของเราใช่ไหมผู้เจ้าเราพูดอะไรเราไม่เคยรู้ สักคำเราก็ไม่เคยจำ แต่สาวกพูดอะไรหูจำดี นะ แต่ผู้เจ้าบอกอันนั้นนะคือผลเสีย และคำผู้เจ้าก็จะอันตรธานไปจากโลก เพราะไม่มีคนสืบต่อ ใช่ไหม ลูกหลานอยากจะรู้เรื่องอะไรก็ ตัวเองฟังสาวกภาษิตก็เอาสาวกภาษิตถ่ายทอดไปอีก สาวกภาษิตก็เบ่งบานไป สืบทอดและสืบทอดคำของใคร ของสาวกภาสิตา เห็นไหมซึ่งสาวกภาสิตา10อาจารย์ก็10แบบ100อาจารย์ก็100แบบ มันถึงแตกเป็นสายเป็นนิกายเป็นอะไรต่ออะไร นี่คือเหตุแห่งการแตกกัน นะ ของสงฆ์ นั้น สงฆ์เองฟังก็งงว่าตกลงจะใช้จีวรสีอะไรจะฉันกี่มื้อจะ ทำอะไรดีในชีวิตอย่างเงี้ยภาวนาจะยังไงนั่งสมาธิจะยังไงต้องนั่งท่องคำบริกรรมไหมอะไรไหม สับสนวุ่นวายไปหมดเลยเห็นไหม แต่ถ้าทุกคนเนี่ยพูดแต่คำพุทธเจ้า จะมีนิกายได้ไหม ไม่ได้เพราะทุกคนพูดคำเดียวกัน จะไม่มีภิกขุแม้สองรูปที่พูดต่างกันพุทธเจ้ายังบอกในครั้งพุทธกาล ในธรรมะ ที่เป็นธรรมะชั้นลึกโลกุตระ จะไม่มีภิกขุพูดต่างกันแม้สองรูป นะ นั้น ทุกคน จำคำพุทธเจ้า ใครจะถามอะไรก็ตามจะตอบว่าพุทธเจ้าตอบอย่างนี้ พุทธเจ้าตอบอย่างนี้ความต่างกันจะมาจากไหนใช่ไหม โยมจะไปร้อยวัดก็เหมือนกันร้อยวัด เนี่ย จะไม่ต้องวิ่งไปหาเลยโอ้ไปวัดโน้นไปหาประสบการณ์วัดนี้ดีกว่านี่ไม่ใช่ ไม่จำเป็น คำพุทธเจ้าครบแล้ว นั่นแหละ
จะทำยังไงอะคะ ที่ฟังเขาก็บอกว่า ขนาดพระสงฆ์นะคะยังแบบวัดนี้แบบนึงวัดนี้แบบนึงทำไงถึงว่าจะให้พุทธวจนะเนี่ย เหมือนกันนะคะ เหมือนกับว่าโยมมาเนี่ยศรัทธา
พุทธวจนะเหมือนกันอยู่แล้วโยม ก็เพราะเขาไปตั้งความเชื่อผิดไง เราไม่ได้เอาตัวพระสงฆ์เป็นเกณฑ์นะ เอาคำตถาคตเป็นเกณฑ์ คำตถาคตเป็นหลักต่างหาก ความไม่เหมือนกันอยู่ที่พระสงฆ์ทำไม่เหมือนกับสิ่งที่พระเจ้าตรัส ถ้าพระสงฆ์ทำตามสิ่งที่พระเจ้าตรัสทั้งหมดความต่างกันจะมาแต่ไหน ในเมื่อทุกคนมีอาจารย์คนเดียวกัน พระพุทธเจ้าก็คืออาจารย์คุณนั่นแหละ แต่คุณไม่ยอมเอาพระพุทธเจ้ามาเป็นอาจารย์คุณ เรื่องมันก็แค่นั้น
ตอนนี้ก็มีมหาวิทยาลัยสงฆ์อยู่อะพระอาจารย์แล้วน่าจะจัดหลักสูตรเนี้ยของ
นะ ก็โยมไปบอกเขาสิ อาตมาไม่มีกำลังไปบอกหรอก ใช่ไหม ใครชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้นใครมีกำลังก็ไปบอก นะ ใครเห็นว่าดีก็เอาแต่ถ้าใครเห็นว่าเกินกำลังก็ทำตัวเอง ใช่ไหม ยังประโยชน์ตนให้ถึงพร้อม นะ
คุณค่ะ
<laughs> คิดใหญ่มันก็ทุกข์โยม <laughs> คิดน้อยๆ เอาแค่ตัวเองรอดพอแล้ว ก็คงพอดีแก่เวลามั้งเนาะ ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มา กระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผู้สูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ ก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระศาสดาได้ทรงบัญญัติไว้ คือเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อมได้ความเป็นโสดาบันสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ